สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทนะคะ วันนี้เราอยู่ที่พระธาตุอิงฮังค่ะ เป็นพระธาตุในแขวงสวรรณเขต ประเทศลาวนั่นเองนะคะ พระธาตุอิงฮังสร้างขึ้นโดยพระเจ้าสุมิทราชในพุทธศักราช หกร้อย ในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์นะคะ อีกแหล่งระบุว่าสร้างราวพุทธศักราช สี่ร้อย เราลือกันว่าพระธาตุอิงฮังเป็นพระธาตุคู่แฝดของพระธาตุพนมนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ได้พาเพื่อนสาวนะคะ ที่ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนามาแก้บน โดยนำขันหมากเบงมาถวายท่านนะคะ เป็นจำนวน เก้าสิบเก้า คู่ด้วยกันค่ะ เรามาดูบริเวณโดยรอบของพระธาตุอินฮังนะคะ เราจะเห็นได้ว่ายังคงความเป็นดั้งเดิม ยังคงความเป็นโบราณให้มากที่สุดนะคะ ซึ่งมีการบูรณะน้อยมากนะคะ เราจะเห็นได้ว่า อืม นี่คือ อ่า วัฒนธรรมเดิมๆของ พี่น้องชาวลาวนะคะ แม้กระทั่งประตูค่ะ ก็ยังมีความคงเป็นดั้งเดิม อาจจะมีบูรณะแค่นิดๆหน่อยๆ แต่ อ่า หลักๆก็คือยังคงความเป็นโบราณ ยังคงความเป็นดั้งเดิม